อุ้ย น่ากินอยู่ นางบักอันนี้ต้นใดเนี่ย ผักอีหุ่ม สวัสดีจ้ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้ะ
ผักอีหุ่มบ้านมันนี่สิ
เบิ่งอันนี้มันอ๋อใส่ปลาค่อแม่ส้น นี่ อ๋อใส่ปลาค่อแม่ส้น แล้วเบิ่งถ้วยแจ่วจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ถ้วยแจ่ว ถ้วยแจ่ว ขั่วแมง <laughs> อีสีไต่แมงมา วันนี้ก็แกงผักอีหุ่มเด้อจ้ะเด้อ มา มา มากิน มากินนำกันจ้ะ ข้าวเช้าสวยเติบแล้ว
เป็นไงแม่ ออกใส่ปลา นัวบ่
แซ่บ
ขอว่ายมตัวเดียวแล้ว
อ่ะ ฮะละ ฮะละ
กินเร็วๆ เด้อ บ่ทันยายเหนือเด้อ
ดอกหอม แล้วพ่อจะไปจำได้แล้ว
ยายเหนือคุยแจ่วเป็นไง จางหรือ
เกี่ยวก็ให้จำคุยเอาไป
กินวิสกี้อยู่
เออ โอเค ไล่เลียดไล่ลมกัน ของมัก
ผักอีหุ่มแกงแบบอีสานบ้านเฮาคือพูดกินเองนะจ๊ะเด้อ
แล้วติดอยู่นี่น้ำยังไงบ่
มี อยู่ในตู้เย็น อยู่ในกระแตนั่นก็มี
มันกินมันแห้ง
คันแกงแบบแท้ๆ เอานั่งมันคือขาดปลาแดกน่ะ
ก็จังว่าหมอว่าข้อยกินเค็ม ข้อยเฮ็ดจางเอา
หมอสั่ง
น้ำปลาใส่เอา ข้อยยังว่าธรรมดาใส่น้ำปลา
ขาดปลาแดกเนาะแม่เนาะ
ใส่แห้ง
มือ
แกงได้เท่านั้นแหละ
ข้อยพยายามเฮ็ดจางอยู่เนาะ ว่าไปข้อยสิกินจางๆ
อีสีมันทำตามหมอสั่ง
บ่ทำจะเปิดกับเจ้านะแม่เนาะ
นี่แม่
แม่งจ้ะพี่น้อง
โรคหลายเนาะ มันคือพวกเจ้า
หนูมันจะหาเจ้ากัน กูโรคอ้วนแล้ว หมอบอกกูเป็นโรคอ้วนแล้ว
เจ้าอ้วน แต่ว่าข่อยอ้วนอันตราย ข่อยอยู่ในอันดับอ้วนอันตราย
ได้กะละมังละห้าโตหกโต
เจ๊พรยำได้ปะล่ะผักลวก
ได้แล้ว จอดกิน ได้ไปได้ก่อน
ปุ่มมา เออ โอ้ ปุ่มผัก
กินโลดรู้เนี่ย แซ่บ
แกงแบบอีสานบ้านเฮา
มันจังได้ฮู้
แซ่บเลย
ยังมีรสชาติคันได้หูดแม่นบ่แม่ คันแกงอันลอกอันนั้นแกงมัน
บ่ หูดเอาแต่หยังแกงบ่ได้
บ่ได้
คนไทยเขาเจ้าขูดเนื้อแล้วก็จังก็แกง
แซ่บบ่ได้แม่ แม่
ได้ยินบ่ลูกเขยถาม
แซ่บบ่แม่
แซ่บบ่แม่ง
แซ่บบ่แม่แซ่บดวนเนาะมัน โอ้ยแม่กูเป็กจังน้อยลูกหมอ
เฮ้ยมือไม่ก็
ถามหาแนวเป็ก
เสียงอ่อนเสียง กินจะอิ่มเลยต้องถามเป็ก
เบิดไปแล้วเยอะๆเดียวลูกไปแล้ว
ขาบรุ่นยังเปกมาแรงคุณ
ยัง
มาแรงจังค่อยไงงองเด้อแม่
ท่านลูกเขยเจ้า
โคตรเคยกินน้ำกันลูกกับบ่เอิ้นกัน
<laughs>
หวงกินผู้เดียว
เอางั้นหน่อยเนาะ เพื่อไปชื่อ
อ่า
เป็นหน้าไปชื่อรถเขาอยู่
เราลืมข้าวให้ได้มื้อลืมแม่นเราบ่มาบุเนี่ย คันปืนมากก็สิ
ว่าแม่งจอยเยอะหน่อย
ต้องถูกกระจอย
ด้วย
บ่คือจำอีดว่ะ
เนาะเขาก็อ้วนเนาะ
จำอีดนั่นน่ะมันดี
เบิดหนา
มื้อนี้จะมีสายป่าซื้อดอกแม่จะได้บ่สนแม่งแม่นบ่ มีอาหาร
อันนี้กินก็น้ำไหม มันหุ้มกับว่าหูดนะ
แล้วสดน้ำเสียเวลาได้โหดบ่ทันใจมันบ่
มื้อยังสิลดความอ้วน
เมื่อไรก็ได้
รถสุขภาพแม่นบ่แม่
แม่นมื้อวานก็ว่า
เออ จักหยังอ่ะ เสียงรถขายหยัง
ครับ
ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องเอาละฮะ
โอ้